สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับล่าสุดก็มีการประกบคู่ในศึกคาราบาวครับรอบที่สี่หรือว่ารอบสิบหกทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับนัดที่แล้วแมนยูเอาชนะคริสตัลพาเลซมาได้นะครับนัดนี้ก็จะมีการพบเจอกับทีมไหนนะฮะในรอบถัดไปสำหรับคู่แรกครับที่ประกบเจอกันก็คือแมนฟิลด์พบกับพอร์ตเวลนะฮะทีมจากลีกทูแล้วก็ลีกวันเนี่ยเจอกันนะครับส่วนคู่ที่สองครับแอฟสวิตพบกับฟูลแลมนะครับคู่ที่สามเราเนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับนิวคาสเซิลนะฮะก็ถือว่าเจองานยากพอสมควรนะครับส่วนคู่ที่สี่เนี่ยนะครับก็เป็นคู่ระหว่างบอร์นมัธพบกับ Liverpool นะฮะคู่ที่ห้า chelsea พบกับแบล็กเบิร์นนะครับแล้วก็มีคู่ระหว่างเวสต์แฮมพบกับอาร์เซนอลคู่นี้ค่อนข้างน่าสนใจมากแล้วก็เอเวอร์ตันพบกับเบิร์นลี่นะครับแล้วก็การประกบคู่สุดท้ายเนี่ยก็คือเอ็กเซเตอร์พบกับมิดเดิลสโบรนะฮะยืนยัน confirm ตามนี้นะครับตามที่มีการประกาศกันออกมานะฮะส่วนเรื่องของสถิติที่มีการพูดถึงกันครับการประกบคู่ระหว่างแมนยูเรากับนิวคาสเซิลเนี่ยแมนยูเตะในบ้านถูกไหมฮะมันเลยส่งผลให้ Manchester United เนี่ยทำสถิติถูกประกบคู่ได้เตะในบ้านในศึกฟุตบอลถ้วยเข้าไปอยู่ที่ สิบสอง เกมติดต่อกันแล้วนะครับนี่คือสถิติที่เอาไปมีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะนะฮะว่าแมนยูก็ดวงดีเหมือนกันนะในบอลถ้วยเล็กเนี่ยหรือว่าบอลถ้วยต่างๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยได้มีการประกบคู่แล้วก็เตะในบ้านเป็นส่วนใหญ่นะฮะก็ สิบสอง เกมติดต่อกันนะครับส่วนในเรื่องของฮันนิบาลเมสบี้นะครับก็มีประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันล่าสุดครับทางโรมาโนมีการให้ข้อมูลออกมาครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแผนที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับฮันนิบาลเมสบี้ดาวรุ่งที่เอริกเทนฮากเนี่ยมีการให้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงสองเกมนะฮะที่ผ่านมานะครับแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าจริงๆแล้วแมนยูเนี่ยมีแผนตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้จะมีการพูดคุยกันเริ่มมีการพูดคุยกันอย่างเป็นทางการเนี่ยในช่วงปลายปีนี้นะฮะสัญญาณปัจจุบันของเมสบี้จะหมดลงในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็จะมีออปชั่นอีกหนึ่งปีด้วยกันซึ่งแมนยูก็กำลังมีการทำให้สัญญาเนี่ยมันยืดออกไปอีกอย่างที่บอกกันไปนะครับและถ้าเกิดแมนยูยังแบบช้าอยู่นะครับมันก็มีรายงานออกมาว่าเซบีย่าทีมดังจากลีกสเปนเนี่ยก็อยากได้ตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมเหมือนกันจริงๆเซบีย่าสนใจตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูจะช้าไม่ได้ในเรื่องของการรั้งนักเตะรายนี้อยู่กับทีมต่อไปนะครับส่วนเรื่องของการต่อสัญญาเอริกเทนฮากมันก็มีกระแสข่าว gossip เล่นกันออกมาเหมือนกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเปิดโต๊ะเจรจาเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเอริกเทนฮากถึงแม้ว่าในช่วงซีซั่นนี้จะมีการออกสตาร์ทที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ก็ตามนะฮะการต่อสัญญากับเอริกเทนฮากเนี่ยมันก็เป็นการ การันตีให้เทนฮากคุมทีมแบบระยะยาวนะครับวางโครงสร้างวางโปรเจกต์แบบระยะยาวอีกหลายปีนะฮะแล้วก็เป็นการยืนยันเกี่ยวกับสถานการณ์ของเขาภายในทีมด้วยนะครับว่าเรื่องของโอกาสที่จะมีการโดนปลดเนี่ยนะฮะในช่วงเวลาที่ยากลำบากเนี่ยก็น่าจะยังไม่เกิดขึ้นในช่วงเร็วๆนี้นะครับแถมทั้งว่ากันว่าทางริชาร์ดอาโนแล้วก็จอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยก็พร้อมที่จะสนับสนุนการทำงานของเอริกเทนฮากแบบเต็มที่แล้วก็เห็นด้วยเกี่ยวกับการสัญญาฉบับใหม่กับเทนฮากเช่นเดียวกันนะครับส่วนมุมมองของโซฟิยานอัมราบัตนะฮะก็ได้มีการออกมาเปิดเผยความจริงนะครับก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะย้ายมาร่วมทีม Manchester United เนี่ยนะฮะการตัดสินใจมันยุ่งยากแค่ไหนหรือว่าอะไรอย่างไรนะครับก็มีการถามนะครับว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ลำบากไหมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับอาราบัตก็ตอบว่าแน่นอนนะครับหลังจากเสร็จสิ้นเกมสุดท้ายของอดีตต้นสังกัดเนี่ยในเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกนัดชิงพบกับเวสต์แฮมแล้วก็นับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยมันก็เข้าสู่เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะอย่างเป็นทางการสำหรับตัวของเขาเองนะครับมีหลายสโมสรมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นมากมายนะครับแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องชัดเจนว่าผมต้องการเลือกย้ายไป Manchester United เท่านั้นนะครับแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาหลายต่อหลายเดือนที่ยากลำบากพอสมควรเพราะว่ามันมีการเจรจาที่เราทราบกันดีว่าความยุ่งยากของทางฝั่งแมนยูนะครับที่แมนยูเนี่ยจนกว่าจะยื่นเนี่ยมันก็ปากันเข้าไปในช่วงวันท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับอาราบัตเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากลำบากพอสมควรแหละนะฮะมันเป็นช่วงวันที่ยากลำบากสำหรับตัวเขานะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ได้ย้ายมาในช่วงวันสุดท้ายมาอยู่ที่นี่ในช่วงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะสำเร็จนะฮะมันก็เป็นเรื่องที่แฮปปี้กันไปส่วนหลังจากนี้นะครับมันมีโอกาสไหมที่คิดถึงในเรื่องของการเซ็นสัญญาถาวรกับแมนยูซึ่งอาราบัตบอกว่าเขายังไม่ได้คิดถึงเรื่องดังกล่าวนะครับสำหรับตอนนี้ในใจของเขาในหัวของเขาเนี่ยก็คือการทุ่มเทการลงเล่นให้กับทางสโมสรนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของภายนอกสนามเนี่ยก็ค่อยว่ากันหลังจากหมดสัญญาอะไรต่างๆนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ